วัดนะ เทศของถวาย คนเก่าอ่ะมีลูกสองคนกับชี้คือกัน
ครับ
เป็นลัก มันมีที่ไหนละมันมีเขาก็เลย ไปไล่พอมามันเอาเรื่องเดียวเนี่ยที่เขามาญาติ
ครับอืม
อันนี้ ตัวขับเคลื่อนตัว แต่ว่าคนก็ยังบอกเป็นรูปแบบเจ้านี่เดียว
ครับ
อย่างของทุกปี เล่าในเปิดหันในโลกเขานั่นก็ยัง แล้วก็เอาเนี่ยในเชิงวิชาการเนาะ
อันนี้บนนี่เป็นยังไงครับ
อันนี้เป็นยันชัดเจน
อืม
ระบุไว้ชัดเจนสองบอกก่อนนี่ กว่าจะงานได้นี่
เป็นสีเนาะ
เปิดต้องทำเปิดก็จะระบุไว้เลยว่าถ้าจะใจเรื่องนี้ต้องทำแบบนี้ใจเรื่องนี้ทำแบบนี้เป็นตำรา มีสองสาย
ถ้าจะเป็นอธิบายก็ได้ครับ อันนี้เป็นยังไง
หนักที่สุดก็คือเสื้อหยัน
อืม
เสื้อหยันเต่า
เนี่ยจะใส่มั้งนะ
แล้วค่ะเขาจะสังเกตว่าผ้ายันเสื้อยันกันมีหลายเป็น เกือบ100 ปีเท่านั้นบางคนว่าผ้าที่เป็นโต๊ะหน้าบวชพระเจ้าเนี่ยเอามาแฝงเหมือนที่อื่นคือมีเตียวยัน
อ๋อ อืม
เตียวยันไปได้ตี แปะมา ก็ขอซื้อเป็น ยกถวาย
โอ้
ซื้อบ่
ซื้อบอกสมบัติก็คือแพ้เนี่ยมันคือมีความมันเนื้อมื่นแล้วก็เหนียว
ขาย
อืม
แต่ในเปิดเขียนล้วงไว้ปีผืนเดียวกันหมด
เอาไปถึงนี่นะ
มาใจเดี๋ยวตัวก็เอากิ๊กนัก
เอีย
ลองฟัง
หลวงปาน
ก้อนมาแน่ที่ ไปนี่เนี่ย ที่ร้องว่านกยงเนี่ยนี่หายากที่สุดแล้วนี่ ตั้งชื่อเป็นว่าพระคำน้อยเปิดเขายังมีคำเดี๋ยวน้อย
เอาเสียงแซ่เนาะ
ตีดูเหมือนเลยไอ้อย่างละ นี่เม็ดมนุนเนาะมนุนเป็นหิน
นี่นะ นั่นเป็กเนาะ
เป็กเป็กนะ ขอน้ำมันตาลูกหน้าจินเตอร์อีน่ะตัวเนี้ย
อืม
ทำมาลังสีอะไร
นั่น
นี่เนาะ
ครับ
มันเลยบอกปุ๊บบอกสูญหายน่ะ ครับทีนี้
เป็นอย่างนี้ครับดำๆนี่
มันเป็นกูกหมูขนหมูแล้วก็เอาไว้ กูกหมู
เครือเขารอดไปตัว
มีห้อยผาน่ะนะ
ครับ
ปกติหันไปเสื้อเป็นผืนเนาะแต่นี่ ไม่แบบเลย
ยกจ้างเหรอ
มาข้างนอกกันหินได้เนี่ย
เปิ้น เปิ้นเบิ่งปิดกุญแจสัมผัสมาได้ ยาที่เขาเงี้ยมา เขายอม
จะว่านแต่ก็ผ้าขาวผิวฟ้าหนัง
ธรรมดา
ตะครูบาเสียใจ
มัน
เป็นคนเท่ามันติดตูกับเขา ร้อง อำนาจกล้านั่นในสมัยนั้นเปล่า
สมัย
นั่นร้องบุรพาอำนาจ
แม่
นี่เป็นห้อยตีนนี่ ห้อยตีนครูบา ที่มาพอห้อยพาพุทธไปห้อยหรือว่าเขาจะมาขอกอบไป
เขาอุ้ยเอวยุ่มยุ่มหู้เนี่ยที่ได้ของวาสีใจ
จะเนี่ยคือเดี๋ยวนี้มันหายเนี่ย
คือ
ถ้าบอกเก็บไว้จะนี่นี่หาย
ของไปประมูลราคาเขาร้อยกัน
บรรยากาศมันเหมือนเดิม อันนั้นก็เซ็นด้วยกันกา
เขียนแล้วก็เซ็นด้วยกันไง วัดหลวงเขาเนี่ยนะ
อ๋อบอกเขาบอกไปปูนกันนะ ผมแบบไม่เนี่ยมันยัง อะไรอ่ะ